สวัสดีครับร้านเพชรพลอยพงศกรนะครับร้านอยู่ที่แม่กลองเปิดแค่เสาร์อาทิตย์จันทร์นะครับแต่สามารถนัดรับสินค้าได้ที่ เจเจมอ เฉพาะวันเสาร์หรือวันอาทิตย์นะครับส่วนต่างจังหวัดสั่งออนไลน์ได้ครับสินค้าทุกชิ้นมีวงเงินคุ้มครองจัดส่งหมดถึงมือแน่นอน 100% ครับสามารถมัดจำสินค้าติดจองสินค้านานได้นะครับพูดคุยตกลงกันได้หมดครับก่อนไปรับชมสินค้าแล้วกดให้พี่กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตสินค้าก่อนใครขอบพระคุณครับ ต่างหูไพลินสยาม ประดับด้วยไพลินสยาม 2 เม็ดเผาเก่าขนาด 5.80 กะรัตเพชรเกสร 16 เม็ด 0.16 กะรัตตัวเรือนทองคำ 18K น้ำหนักรวม 5.51 กรัม ความยาว 1.2 เซนติเมตรหน้ากว้าง 8 มิลลิเมตรราคาเบาๆเพียง 21,900 บาทครับ ชิ้นนี้เป็นต่างหูไพลินสยามครับมาในราคาสบายๆนะครับ 20,000 ต้นๆนะครับ เป็นพลอยเจียไนทรงหลังเบี้ยมีด้วยกัน 2 เม็ด 5.80 กะรัตเฉลี่ยเม็ดละ 2.4 กะรัตครับ เนื้อพลอยสวยงามดีหมดครับทุกมุมมองครับพลอยไม่แตกนะครับเนื้อใสสะอาดใช้ได้ครับ แป้นและเข็มเป็นงานเดิมครับไม่ได้งานทำใหม่นะครับอยู่ในสภาพสวยพร้อมใช้งานครับแป้นหนานะครับทองคำเยอะครับ ให้ดูทั้งสองด้านครับ มีสตาร์เล็กน้อยนะครับสวยงามครับ การเจียในเป็นทรงหลังเบี้ย เม็ดอวบและนูนนะครับ มีสตาร์เล็กน้อยทั้งสองข้างครับ เชฟหน้าพลอยจะมีความเป็นทรงกองข้าวเล็กน้อยนะครับสวยงามนะครับเม็ดนูนนะครับ ไม่ใช่หน้าแบนนะครับ เจียในสวยงามดีหมดทุกมุมครับส่วนงานเพชรให้มาไม่เยอะครับ16 เม็ด 0.16 กะรัตครับเป็นเพชรเกสรเกรดเบลเยียมหมดครับเข็มและแป้นพร้อมใช้งานทั้งคู่ครับ ต่างหูคู่นี้ราคาไม่แพงนะครับเวลาซื้อต่างหูอารมณ์จะเหมือนกับว่าซื้อแหวน2วงนะครับน้ำหนักชิ้นงาน 5.51 กรัมก็เท่ากับว่าแหวนวงละ2กรัมกว่าๆ ประดับด้วยพลอยเม็ดละ 2.4 กะรัตในราคาเพียงแค่วงละ 10,800 บาทเท่านั้นนะครับสมัยนี้หาไม่ได้นะครับราคาแบบนี้อย่างต่ำต้องมีวงละ 15,000 16,000 นะครับ วัดขนาดให้ชมทั้งสองด้านครับ ถือว่าไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปครับมาพร้อมใบเซอร์ Natural Sapphire สีแหล่งที่มาสยามน้ำหนักกะรัตนะครับขนาดหน้าพลอยการเจียในคอมเมนต์เป็น H นะครับ มี2เม็ดนะครับ 5.80 CTS คือเม็ดละ 2.40 กะรัตครับ มาพร้อมใบรับประกันจากทางร้านช่วยการันตีว่าเป็นงานพลอยแท้ งานเพชรแท้ และงานตัวเรือนทองคำครับ ใช้งานเบื่อแล้วขายคืนได้นะครับ เปลี่ยนชิ้นใหม่ได้หมดครับ มาในราคาสบายนะครับ 21,900 บาท ขอมัดจำเพียงแค่ 4,000 บาทนะครับ จ่ายครบอีกทีเดือนหน้าได้ครับ มัดจำติดจองนานได้ครับ พี่ไม่ชอบ yellow gold สามารถแจ้งให้ชุบ white gold ได้ แจ้งเข้ามาได้หมดครับ สามารถนัดรับสินค้าได้ที่ เจเจมอ เฉพาะวันเสาร์หรือวันอาทิตย์นะครับ ส่วนต่างจังหวัดสั่งออนไลน์ได้ครับ สินค้าทุกชิ้นมีวงเงินคุ้มครองในการจัดส่งถึงมือแน่นอน 100% ครับ เป็นต่างหูที่พลอยเม็ดใหญ่สวยงามมาก มาในราคาที่มิตรภาพมากนะครับ มั่นใจว่าราคานี้ถูกแน่นอนครับ มัดจำติดจองนานได้นะครับ อย่าลืมนะครับ สนใจติดต่อเข้ามาได้ตามเบอร์ตามไลน์ที่เห็นด้านล่างนะครับ ก่อนจากกันรบกวนให้พี่กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณครับ